S go. <S สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะไป hiking กันนะคะ hiking right or oh, just walking <four> ไป walking ไปเดินนะคะ uh, ที่ที่ไหน Where is it d o ๋อ doff like a shampoo โดฟเบสซ์อเะี่ว่า l อ่งเก็บน้ำอย่าอ่างเก็บน้ำโดฟทิมไทสเวียระยะทางประมาณ13กิโลเมตร1ีกิโลเมตร r เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะคะตอนนี้ก็อยู่ในโรดแมนนะคะกำลังจะไปเทสโก้ไปซื้ออาหารเช้านะคะ how Me down, city of mine. <laughs> I, love, I, I love this city of mine. It never gets me down. Yeah. Nice I was born in the city, I was raised on its edges. My pop art is life when it's complex If I'm loving its center. If I could live here forever, think it'd be for the better. I love the weather, even though it's fog 24-7. สโกเอ็กซ์เพรสนะคะเพื่อซื้ออาหารเช้าก็คือจะเป็นพวกเบเกอรี่นะคะไปทานแล้วก็เรดบุ๊เพราะว่ามันจะเหนื่อยมากแล้วก็ต้องดื่มเอนเนอร์จีดริงหรือว่ามีช็อกโกแลตเพื่อไปไปกาแฟกาแฟเพื่อไปแบบแบบทำนะคะใคร we gonna get Costa coffee um, and make a drink She'll go for you <got it>. and <laughs> okay. She'll go for you right now. God, Yay! Just some almond croissant? I love almond I love This. What else do we have here? Yeah. Um, chocolate. And um, uh, meat the donut. Meat donuts. <laughs> chocolate croissant. Okay. I'm not sure if we're going to walk or picnic <laughs> because we got a lot of food. Uh. <laughs> nice croissant. <'m> <Basil> g e They sprint rocket t warning each other now. ตอนนี <desserts> ้เราก็อยู่ใน Woodland, is it woodland? Yeah, is yeah, it's it? a little woodland. Yeah. Oh god. My wings are so happy. Yeah. <laughs> oh. <laughs> right. It looks like it's fenced off this little sort of yeah. woodland. Happy! me! <laughs> oh now you're good. dirty. <laughs> oh. It's here, right? Boy, jumping now. Huh? the flat part already right, oh, right. Long oh, now now, now so now. Now. เราลงมานั่งตรงนี้นะคะเดินลงมาเพราะว่าลงมแรงมากก็คือตรงนี้เป็นที่บังหลุมนะคะสวยมากวิวดีมากค่ะเดินลงมาจากตรงนี้นะคะตอนแรกเราไ สะพานข้ามนะคะข้ามเขื่อนทัปปี นะคะตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะมาหาอะไรทานนะคะเหนื่อยและหิวมากแล้วก็มาที่โลคอลพับนะคะเขาขายเบียร์แล้วก็ขายอาหารคนที่นี่ชอบดื่มเบียร์มากแล้วก็เบียร์ไม่แพงด้วยเราจะดื่มเบียร์ไ,ไหมค่ะนี่ก็เป็นบริเวณทางเข้าของร้านอาหารนะคะโลคอลพับนะคะก็ จะมีอาหารของน้องหมาบริการด้วยแล้วเราก็จองโต๊ะมาตอน3ามโงครึ่งนะคะตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาเราก็เลยมาสั่งเครื่องดื่มออกไปนั่งรอเวลาข้างนอกก่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มแล้วก็บร,รยรากาศภายในร้านนะคะวันนี้อากาศดีมากนะคะแดดออกก็เลยออกมานั่งรอ,อโต๊ะข้างนอกนะคะเราสั่งแอปเปิลจูสนะคะ แล้วก็ถั่วมากินเพื่อรอทองก็เพื่อนก็ดื่มน้ะแฟนเรากับเพื่อนเขาก็ดื่มเบียร์เขาทั่งนะคะ กินตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะอ๋อไม่ไว้แล้วยังไม่ได้อบน้ำเลยแต่คอ เอหลังก่อนานอบบนะ้นเพราะว่าเหนือยมากอิ่มมากแต่ว่าสนุกมากค่ะไปเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ Let's go